เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกวัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นวัยเขา
โอ้โห
แต่หน้าคือไม่ใช่
เย้
อายา เจมา เจสวัสดีครับเจสวัสดีครับ
หนูเป็นใครอ่ะ เป็นใคร
เป็นลูกศิษย์ครับ
เฮ้ยมาเต้นอะไรหน้าอย่างเงี้ยไปสอบชิงทุนไป
ไม่ได้ลูกชายครูอู่เขา
ไม่น่าเชื่อนะว่านี่เป็นคุณแม่คือยังสวยปิ๊งอยู่มากๆเลยเหมือนอย่างแบบเป็นพี่น้องกันน่ะลูกโตแล้ว
ไม่รีบค่ะอย่างที่บอก
เจเจอายุเท่าไหร่คะ
รีบค่ะ
ปีนี้ 17 ครับผม
17แล้วเรียนอยู่ชั้นไหน
อยู่ม.6 ครับ
ตื่นเต้นไหมคะว่าหน้าสวยๆเต็มไปหมด
ครับ
ครับ ครับแล้วที่เราเห็นเต้นเมื่อกี้นี่คือคุณแม่สอนป่ะคะ
สังเกตมากกว่าครับผมไม่ค่อยได้สอนจริงๆหรอกครับแกไม่ค่อยมีเวลา
โอ้โหนี่ขนาดสังเกตถ้า
แกไม่สังเกตเต้นได้ขนาดนี้
เจอันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรที่เจเต้น
เขาเรียก popping ครับผม
ชอบเต้นเองหรือว่าแบบว่าแม่บังคับว่าต้องเต้นนะอะไร
ไม่ได้เป็นการบังคับนะครับคือแบบสังเกตตั้งแต่เด็ก
ถ้าทางจะบังคับนะคะ
แม่นี่แม่
ซึม
ก็เห็นตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณพ่อก็ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังเวทีด้วยนะคะเกี่ยวกับพวกแสงสีเสียงอะไรต่างๆ คุณแม่ก็เป็นครูสอนเต้น ส่วนน้องเจเจบอกว่านอกจากจะชอบเต้นแล้วชอบงาน art ด้วยนะคะ
ครับผม
ชอบศิลปะอะไรต่างๆคุณมีผลงานมาให้ดูด้วย
ไหน
เอ๊ะนี่รูปใครคะ
ลูกพ่อครับ
ลูกพ่อ
พ่อใจ พ่อตาห้อยเลยนะไม่ได้นอน
ก็ยังมีอีกอันนี้ก็สวย
อันนี้เป็นงาน abstract ครับผมคือใช้ความรู้สึกทำใหม่มากกว่าใช้ skill ครับ
ยังไม่หมดนี่
นี่พ่ออีกปะคะเนี่ย
อันนี้เจ๋ง
อันนี้สีน้ำครับผมเป็นสีน้ำที่ใช้จากพู่กันจีนแล้วก็ค่อยทำไปนะครับ
เขาวาดได้หลายสไตล์เนอะ
คุณมีหลักการในการบังคับลูกยังไงคะ
บังคับ
สอน
จริงๆเรา เป็นพ่อแม่มีหน้าที่สอนและให้แต่เราไม่มีหน้าที่เลือกให้เขา เขาต้องเลือกชีวิตเขาต้องเลือกสิ่งที่เขาชอบ
ฟังไว้ฟังไว้
เราใช่ไหม เรานะเรา
ลูกรู้เหรออ้าวไม่ใช่ทางนั้นเหรอ
พี่ก็ให้ลูกพี่เลือกเองครูอู๋ ลูกตั๊กก็ชอบเต้นเหมือนกัน
Bad boy Bad boy
อันนั้นไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้ว
ลูกศิษย์ส่วนใหญ่บอกว่าคุณแม่เนี่ยดุและจริงๆกับเจเจคุณแม่ดุไหม
แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยเพราะแบบว่า ต้องการงานที่ดีหรือว่าแบบ มันเป็นสมาธิอะครับผมคือในงานมันก็มีอารมณ์ร่วม สมมุติถ้าแบบไม่ตั้งใจก็เป็นการดุธรรมดาผมว่า
แต่ไลฟ์สไตล์ล่ะที่บ้านดุไหม
ไม่ครับ
Bad boy
ไม่ดุไม่
ระหว่างพ่อกับแม่ใครเข้มงวดกว่ากัน
แม่ครับแม่เข้มงวดกว่า
แต่ว่าเห็นบอกว่าดุแบบนี้แต่ตั้งแต่เกิดมาพี่อู๋เนี่ยไม่เคยตีลูกเลย แล้วเวลาลงโทษลูกนี่ทำยังไงคะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่รู้จะตีทำไมนะคะเพราะว่าเชื่อว่าการตีไม่ใช่เป็นการสอน ในแบบของเรา เพราะว่าเราฝึกเขามาคือให้เขาคิดเอง นั้นเราคงไม่ไปตัดสินเขา แล้วก็คือจริง ๆ ก็จะอธิบายมากกว่าแล้วให้เขาคิด เขาอาจจะเริ่มคิดได้น้อยจาก1ก็จะเป็น2 3 4
วิธี
ชี้นำนะคะ
พี่อู๋ที่หนักที่สุดให้เจเจ
เราไม่เคยมีลูกอะค่ะตัวเราเองก็ control ไม่ได้พอเราไม่ได้สุดแล้วเนี่ยไม่มีวิธี เราก็ไปทางเงียบ
เงียบ work ไหมเจเจ
work ครับผมเพราะว่าพอเขาเงียบเมื่อไหร่เราจะรู้แล้วว่าเอ้ยมันมีอะไรผิดปกติ แล้วเราจะเริ่มสังเกตแล้วว่าเอ๊ะเรื่องอะไรเอ่ยเราก็ต้องค่อยๆพยายามว่าเอ๊ะ พยายามทำยังไงให้เข้าใจกันใหม่หรือว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องปรับอะไรเราก็จะค่อยสังเกตครับผมสังเกตตัวเองด้วย
เราชอบเจเจอันนี้มากเลยสังเกตตัวเอง คุณลองคิดดูนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราสังเกตตัวเองวันนั้นเราก็รู้ตัวเราเอง เนี่ยสอนได้ยังไงมาไงเนี่ย
มาจากนี้แหละครับ
แต่ว่าเจเจเนี่ยค่ะก็เป็นของขวัญของชีวิตนะคะเพราะว่าพอมีเจเจเนี่ยมันจะทำให้การเป็นครูเราเนี่ยเปลี่ยนขึ้นเราจะเข้าใจ เด็กมากขึ้นเข้าใจหัวอกของพ่อแม่มากขึ้นว่าเราพยายามจะบอกพ่อแม่จริงๆพยายามอย่าไปเลือกให้เขาแล้วก็เด็กๆทุกคนเนี่ยให้เขาภูมิใจในตัวเขาเองให้เขาเป็นอย่างที่เขาอยากเป็นเพราะสิ่งที่สำคัญในชีวิตอูว่าการคาดหวังนั่นแหละค่ะสีชมพูที่เราชอบอาจจะไม่ใช่สีชมพูที่เด็กชอบ แค่นั้นเราคาดหวังว่าเนี่ยสีชมพูที่ดีที่สุดมันผู้หญิงต้องชอบบางทีไม่ใช่โลกมันเปลี่ยนแต่ว่าเรื่องที่เขาจะเลือกสมมติว่าเขาจะเลือกอะไรก็ตามที่เราแบบ เราไม่ได้ชอบสิ่งนั้นเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราต้องปรับเราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ ต้องเรียนรู้ขอโทษลูกด้วยเพราะว่าบางทีการที่เราแบบคิดว่าเราเข้าใจและถูกทั้งหมดไม่ได้ เราเคยแบบดุเขาด้วยอารมณ์เพราะว่าเป็นมนุษย์นะคะแต่หลังจากโกรธเราต้องกลับมาแบบเหมือนก็ต้องเป็นตัวอย่างให้เขาถ้าเราสอนแล้วเราไม่เป็นตัวอย่างพอโกรธเสร็จแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้ยขอโทษนะครับแบบคุณแม่ก็บางทีไม่ได้คุยก็จะ message ขอโทษนะครับแบบคุณแม่แบบ ไม่สามารถ control อารมณ์ตัวเองได้เหมือนที่เจ control ไม่ได้
แล้วเจได้ใช้วิธีนี้ด้วยไหม
ใช่ครับมันเป็นทางกลับกันครับผมเวลาเราขาดสติเวลาเราคิดไม่ทันเนี่ยไม่มีใครที่จะรู้สึกว่าตัวเองผิดหรอกจนเมื่อเรามีสติเมื่อนั้นเราค่อยไปขอโทษเขา
แสดงว่าครูอู๋เนี่ยนะเป็นทั้งคุณครูนะเป็นทั้งคุณแม่แล้วก็เป็นเพื่อนนะในบางครั้งสำหรับน้องเจเจ
สุดท้ายอยากจะให้ครูอู๋ฝากถึงลูกศิษย์นะคะหรือว่าเด็กๆทุกคนที่กำลังตามหาฝันของตัวเองอยู่แล้วก็เฟลรู้สึกท้อ จะทำให้เขามีกำลังใจขึ้นยังไงบ้างคะ
พี่อู๋เชื่อเรื่องของการเป็นหนึ่งเดียวในโลกทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นตัวเองจงภูมิใจในมุมของตัวเองให้มากๆคิดให้บวกแล้วก็ happy กับการมีชีวิตอยู่ ในทุกๆมุมพอค่ะไม่ต้องสำเร็จมีชื่อเสียงเหมือนคนอื่นแต่ความสำเร็จมันอาจจะเป็นมุมเล็กๆที่เรามีความสุขแค่นั้นก็พอค่ะ
ได้อะไรดีๆจากคุณแม่ยังสาวคนนี้เยอะแยะเลยนะคะวันนี้
ได้จากเจด้วย
เจเจด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณครูอู๋แล้วก็น้องเจเจมากๆเลยที่มาแบบว่าคุยกันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทั้งสองคนเลยโอ้
เอาละค่ะวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปฝึกเต้นกันต่อลืมแล้วใช่ไหมท่าตัวเอง
เอาละค่ะกลับมาพบใหม่กับสมาคมเมียจ๋าจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้